สวัสดีครับผมทีมงาน T.G auto นะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะครับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะคันนี้มาไกลจากจังหวัดชลบุรีเลยจากระยองนะครับประทานโทษไม่ใช่ชลบุรีนะระยองนะครับมาไกลนะครับโอเคครับก็อัปเกรดโปรเจคเตอร์แล้วเดี๋ยวลูกค้าไปบุรีรัมย์ต่ออัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ ซี เอช นะครับไบซีนอนนะครับวงแหวนสองชั้น นะครับพร้อมระบบ Evil Eye นะครับเป็นสามชั้นนะโอเคครับเรามาดู Evil Eye กันนิดนึงครับ ผลงาน Ninja สี่ร้อย เยอะเลยนะครับขอประทานโทษนะกล้องมันอาจจะโฟกัสผิดนะฮะอ่ะผม mark ไว้แล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้อันนี้ Evil Eye สวยงามครับเพิ่มเติมวงแหวนสองชั้นครับ Standard ปิด Evil เลยสวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้าท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้เอ่อแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าก็มีนะรีวิวแสงทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวส่งให้สว่างกว่าของเดิมสว่างกว่าหลอด แอล อี ดี เดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะ นะครับเพิ่มเติมนะครับอ่ะปิดสวิตช์วงแหวนเลย เปิดรีวิวครับเห็นไหมครับแยกปิดเปิดได้นะสวยงามนะนะครับลูกค้าถามว่าพี่ปิดเปิดวงแหวนได้ไหมปิดเปิดได้นะครับนะครับปิดเปิดได้นะ ประมาณนี้นะโอเคปิดรีวิวเลยครับเปิดวงแหวนครับ โอเคนะครับเปิดรีวิวเลยครับ จะเปิดคู่กันหมดเลยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกโอเคก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยยินดียินดีให้บริการอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้ผลงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์มากมายรอท่านอยู่เลยที่นี่ที่เดียววันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมสวัสดีครับ